ใหญ่กว่านะ อ่ะ เหรียญ รุ่นเต่าโอ้เป็นเหรียญครับ โอ้โหนี่ปีสามแปดครับผิวน้ำมันก๊าซครับ รุ่นสร้างโบสถ์นะครับนะฮะมหาเศรษฐีปีสองพันห้าร้อย สามสิบแปดครับ นะผิวลุ้งน้ำมันก๊าซครับเหรียญนะฮะหลวงพ่อศิลาแรงสารพี่น้องครับ เหรียญที่หนึ่ง นี่เหรียญหรือเต่าแต่รูปทรงนะฮะดูจากการห่อเนี่ยเหมือนเหรียญนะครับ อ้าวเหรียญที่สองครับ และสวยมากครับพี่ๆสวยมากครับ หลวงปู่หลิวสร้างไว้ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ นะ ที่พิเศษเหรียญรุ่นนี้คือนะครับซุ้มด้านข้างนะครับของเหรียญเป็นซุ้มพญานาคครับ นะฮะ ผมก็เลยเชื่อว่าหลวงปู่หลิวท่านก็นับถือพญานาคเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับซุ้มด้านข้างของเหรียญนะฮะนะครับพี่ๆจ๋า เห็นไหมครับ คอยปกป้องคุ้มภัยด้วยพญานาคครับ ด้านซ้ายองค์ด้านขวาองค์ครับแล้วฮะหลวงพ่อศิลาแรงสารพี่น้องนะครับ หลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ นะหลวงพ่อศิลาแรงครับสามพี่น้องครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดรุ่นเสาห้าสร้างโบสถ์ครับมหาเศรษฐีครับปีสามแปดเดี๋ยวผมเปิดหนังสือให้ชมครับลงหนังสือครับทั้งสองรุ่นเนี่ยครับลงหนังสือครับ นะครับ โอ้โหแล้วสวยมากพี่ๆสวยมาก นะครับผิวลุ้งเลยครับ นะฮะดูง่ายครับพื้นผิวเหรียญตึงๆครับ นะผิวลุ้งธรรมชาติครับเหรียญที่สี่ โอ้นี่ พญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับกระไหลโอ้โหนี่ครับจี๊ดจ๊าดตรงนี้ครับ จี๊ดจ๊าดตรงตอกสองโค้ดแจกกรรมการครับหนึ่งโค้ดสองโค้ดเป็นโค้ดพุทธนะครับ นี่คือแจกกรรมการครับหายากมากครับ นี่ครับตอกคมๆครับจมูกโด่งครับพระศิวลีจมูกโด่งครับ นะฮะตอกสองโค้ดครับ ชัดเจนครับกระไหลทองแจกกรรมการตอกสองโค้ดครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆครับ โอ้โหปลุกเสกโดยห้าเกจิครับนะมีหลวงปู่หลิว ปันโกหลวงปู่หลวงปู่คูณนะครับวัดบ้านไร่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงปู่ลำไยวัดทุ่งลาดย่า หลวงปู่ลำเจียกวัดศาลาตึกครับต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลครับปลุกเสกในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับสวยมากครับแจกกรรมการครับ นะ องค์สุดท้ายครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่ๆจ๋า สวยจริงๆครับ ผิวลุ้งน้ำมันก๊าซครับพระแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกครับพี่ๆนะครับ สวยมากครับรุ่นนี้นี่ครับดูครับลงหนังสือนะครับชัดเจนครับ นะ เดี๋ยวผมเปิดหนังสือให้ชมครับ พระเครื่องหลวงปู่หลิวมีหลายรุ่นครับหลายแบบครับนะจะบูชารุ่นไหนแบบไหนก็ได้ครับพุทธคุณนะจะโดดเด่นทั้งด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีจ้ะพี่พี่จ๋า นะครับ เหรียญเหรียญเหรียญฮะเหรียญก็มีหลายรุ่นเห็นไหมครับนี่ครับเหรียญมีหลายรุ่นครับ นี่ครับนี่ครับ เหรียญนี่ครับเหรียญหลวงพ่อสามพี่น้องรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ เนื้อทองแดงวัดหนองอ้อนะครับหลวงปู่หลิวสร้างปีสี่สิบครับนะครับ นะเล่มนี้หลวงปู่หลิวนะครับตามข้อมูลบอกสร้างปีสี่สิบครับ เดี๋ยวนะ จะมีหลายเล่มครับข้อมูล <laughs> บางเล่มบอกปีสามแปดบางเล่มบอกปีสี่สิบผมก็ นะฮะเดี๋ยวขอเปิดเล่มนี้อีกเล่มนะครับ นะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นปีสี่สิบหรือปีสามแปดก็เป็นก็ยังทันหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะจ๊ะ นะครับนะรูปถ่ายนะครับพยัญต่างๆของหลวงปู่หลิวพระเนื้อผงนะครับ พระเนื้อผงพระปิดตานะครับพญาเต่าหรืองาแกะนะครับกะลาก็มีนะครับของหลวงปู่หลิวครับ มีหลายรุ่นนะครับ มีล็อกเก็ตรุ่นต่างๆนะครับ นี่ฮะล็อกเก็ตรุ่นต่างๆครับ